เดี๋ยววันนี้จะพาไปลุย หาปูดำกันตามมาครับ นี้เรากำลังเดินห้า ห้ารูปูกันนะครับ ห้ารูปูดำ ต่อเดี๋ยว ถ้าเจอรูแล้ว จะมาดูวิธีขุดกัน ตอนนี้ยังห้าไม่เจอ ตอนนี้ก็เจอ รูปูดำนะครับ แต่อยู่ ใต้โพรงไม้ขุดเอาไม่ได้นะครับตรงรูนี้นะครับ นี่ก็มาดู นี่นะครับเป็น อ่าอันนี้ก็เป็นทางเป็นรอยเดินของปูนะครับ
เนี่ยนี่ก็ นี่ก็รอยปูเต็มไปหมด ก็คือตัวนู้นเหมือนกันมากินน้ำตรงนี้เพราะน้ำเหลือลงนี้
เนี่ยครับเป็นรอยปูดำครับ
มันก็มาหากินเนี่ย